ครับก็สวัสดีตอนเช้าเช้าเช้านะครับผมดูบรรยากาศนะครับโดย รอบที่สวนนะครับ ให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับ ครับตอนนี้ก็เริ่มดำเนินการแล้วนะครับผมเริ่มทำการตอนกิ่งเป็นที่ เรียบร้อยแล้วนะครับเริ่มทยอยการทยอยตอนนะครับผม นี่นะครับเวลาผมตอนเนี่ยครับผมก็ จะตอนเป็นตุ้มแบบนี้นะครับ นะฮะ ชุดนี้ก็ถือว่าเป็นตุ้มใหญ่พอสมควรนะครับผม ชุดนี้ครับ นะครับเริ่มการตอนนะฮะ พอตอนเสร็จก็ทำท่าจะเริ่มว่ามี พายุเข้านะครับผม ตอนนี้ก็อากาศก็เริ่มเย็น เริ่มเย็นแล้วนะครับ นี่นะครับผม ตุ้มใหญ่นะครับตุ้มใหญ่พอสมควรนะครับผมชุดนี้ครับ แต่ว่าก็ยัง ทำการตอนยังไม่เสร็จหรอกครับ นะครับดูตุ่มครับ ตุ่มที่ผมตอนไว้นะครับผม นะครับผมก็จะโน้มกิ่งลงมาแบบนี้นะครับเพื่อทำการตอนนะครับ ครับถ้าท่านไหนสนใจนะครับผมก็ ทักมาได้นะครับผม ทักมาจองไว้ได้เลยนะครับผม เนื่องจากบรรยากาศเช้าๆครับผมก็เลยมาถ่ายให้ ถ่าย คลิปให้ดูครับเพราะว่าเนื่องจากตอนสายๆเนี่ยนะครับแดดแรงมากครับ บรรยากาศครึ้มๆแบบนี้แหละครับผม เนี่ยดูท้องฟ้าครับ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาหกประมาณหกโมงครึ่งนะครับยังไม่ถึงเจ็ดโมงนะครับผม นะครับ นี่นะครับผมก็จะตอนแล้วก็ใช้ สายรัดแบบนี้นะครับ ครับลงทุนทุกอย่างนะครับผมจะเป็น ขุยมะพร้าวนะครับแล้วก็เป็นถุงยางนะฮะแล้วก็เป็นสายรัดนะครับ นะฮะเนื่องจากให้ผลงานออกมาให้มันดีนะฮะให้มันดีขึ้นนะครับ ดูครับ ดูใบครับผม นะฮะ หน้าแล้งก็ยังเขียวอยู่นะครับผม นะฮะก็ยังเขียวอยู่ นะครับส่วนต้น พวกนี้นะครับผมก็จะเหลือไว้นะครับ นะฮะ นะต้นลูกของเขาครับ ผมก็จะให้เหลือไว้นะครับ เพื่อ จะได้ทำการ อพอเขา เกิดลูกนะฮะ เกิดลูกแล้วผมก็จะทำการตอนนะฮะ นะช่วงนี้ต้นไม้ ก็กำลัง เกิดลูกนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ <coughs> เล้าฟางครับ เล้าฟาง นี่นะครับ ดูบรรยากาศครับ โดยรอบๆนะครับผม เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง เข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาดู ต้นลูกมะไฟกันนะครับผม ลูกมะไฟนี่ก็รู้ ก็เขียวแล้วนะครับ นี่ฮะลูกครับ ซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับลูกครับเห็นไหมฮะ นะลูกเขียวๆครับผม ก็เต็มต้นนะครับ นี่นะฮะ นะครับ ตรงนี้ผมก็จะทำการ ตอนกิ่งไว้ด้วยนะครับผม นะฮะ กิ่งของเขาโน้มมานะครับผม จากต้นนี้นะครับผมผมก็เลยทำการตอนไว้เลยครับผม นะฮะ ต้นนี้ผมก็ตอนทุกปีแล้วครับผม เนี่ยปีนี้กิ่งหักครับ เนี่ยกิ่งหักลงมานะครับเสียดายมากเลยครับผมกิ่งนี้ครับ เนี่ยฮะ <coughs> ตรงที่ผม ได้ไถไว้แล้วนะครับผมก็ ขึ้นมาแบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ประมาณ เดือนเมษาพฤษภาก่อนนะครับจะได้ไถอีกรอบหนึ่ง นะครับ ถ้าใครสนใจก็ แอดไลน์มาทักไว้นะครับผม นะฮะสำหรับ สาวกนะฮะกิ่งมะแงวคอแลนตอนนะครับผม นะฮะ เชื่อได้เลยครับว่าส่วนมากเนี่ยเขาจะไม่นิยมตอนนะครับผม ผมเห็นมีแต่ขายเป็นต้นที่เพาะเมล็ดนะครับ จริงๆผมก็มีขายนั่นแหละครับผม ต้นที่ เอ่อเกิดจากเมล็ดนะครับผมแต่มันก็ใช้เวลานานมากนะครับแต่สำหรับต้นที่ผมทำการ ตอนนะครับ เขาก็พร้อมนะฮะออกลูกตามฤดูกาลนะครับสำหรับท่านไหนที่เอาไปเลี้ยงนะฮะ เลี้ยงให้ต้นเขาสมบูรณ์นะครับผม เลี้ยงสมบูรณ์แล้วก็ เขาก็จะพร้อมออกลูกตามฤดูได้เลยนะครับผม ส่วน ลูกใหญ่ไม่ลูกใหญ่เนี่ยขึ้นอยู่ที่เพื่อนๆดูแลนะครับใส่ปุ๋ยนะ นะฮะเพราะว่าที่สวนเนี่ยก็ก็ลูกใหญ่ระดับหนึ่งนะครับผม นะฮะ ลูกใหญ่ระดับหนึ่งนะ นะครับโอเคครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ